สวัสดีครับ นี่ก็อีกแปลงหนึ่ง ที่เป็นแปลง ทดลองปลูก ทุเรียนครับ นี่คือการเตรียมเบื้องต้น อันนี้ผมขุดดินไว้นะครับขุดไว้จะใส่จะว่างสีว่าง ท่อน้ำครับ แปลงนี้มีอยู่ทั้งหมด แปดต้นครับ แปลงที่แล้วนี่มีอยู่สี่ต้นครับ แปลงนี้แปดต้นซึ่งผมจะต้องวางระบบน้ำแล้วก็ระบบสแลนก่อนจึงค่อยสิลงทำการปลูกครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าผมเตรียมดินจั่งใด นี่ครับที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมสิปั่น นะครับ เอาลอตเตอรี่รถไถผมนี่ปั่นลงไปครับนี่ครับ ผมใส่เบิ่งแกลบนะครับ นะครับนี่ที่ผมเตรียมไว้ปั่นแล้วมันสิเป็นจั่งซี้แหละครับนี่ ผสมเข้าไปมีแกลบดิบ ปุ๋ยหมัก แล้วก็ เอ่อ เศษถ่านครับ เอ่อ ขุยมะพร้าวครับขุยมะพร้าว หนึ่งอย่างละหนึ่งหนึ่งกระสอบนะครับ แกลบสองกระสอบปุ๋ยขุยมะพร้าวกระสอบละร้อย กระสอบใหญ่หนึ่งนะครับแกลบยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ ปุ๋ยหมัก ขี้งัวนะครับ ถุงปุ๋ยน้ำตาลหนึ่งครับ พาพี่น้องเบิ่งครับสำรวจเบิ่งก่อนครับ ซึ่ง ผมสิวาง อ่าตัวนี้สิเป็นเป็นน้ำนะครับเป็นท่อน้ำที่ปั่น ระยะกว้างออกไปแต่ว่าในต้นของทุเรียนเนี่ย ซึ่งผมปลูกไว้เป็นต้นคู่นะครับห่างสองเมตร ปกติเขาใส่ห่างเมตรหนึ่งผมเอาห่างสองเมตรนี่ครับ ผมใส่เบิ้งนะครับนี่ที่ผมเตรียมไว้รู้สึกว่า โอ้ยางอะยางครับมันลมครับมันล้วนซุยดีครับ ครับ นี่ระยะของ ต้นอยู่ตรงนี้ครับ ผมสอนครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ทดลองปลูกนะครับพี่น้อง อย่าคิดว่าเป็นการ ปลูกจริงจังเป็นการศึกษาเรียนรู้ร่วมกันซึ่งถ้าผมปลูกสำเร็จ เราก็สิมีทุเรียนภาคอีสานกินแล้วครับ ผมคิดว่า สายพันธุ์ทุเรียน ช่วงนี้นักวิชาการเขาก็กำลังสิ ผมว่ากำลังสิพัฒนาสายพันธุ์ที่มันมีความทนทานต่ออากาศ แถวอีสานเราโดยเฉพาะแถวขอนแก่นแถวโคราช ซึ่งมีอากาศร้อนแห้ง ซึ่งทุเรียนเขาบ่มัก นี่ครับผมเริ่มจากตรงนี้ อันนี้ก็สองต้นคู่ หลุมครับ ซึ่งหมักไปประมาณเกือบเดือนแล้วล่ะครับ คือขุยมะพร้าวครับ ที่มันบ่เข้ากัน อย่างละสอบพี่น้อง อันนี้ให้ได้เบิ่งว่าครับให้ได้เบิ่ง เดี๋ยวตอนที่ผม วางท่อแล้ว ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ